ยาย
อืม
เฮ็ดหยังยาย เฮ็ดหน่อยสิ
เฮ็ดค่อย
โอ้ยจะคุยแท้
เฮ็ดแนวมักล่ะ แนวบ่มักบ่เฮ็ด
ขนาดนั้นเลย มือฉมังมาแล้วแม่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่มาซอยน้อง
มันจะมังอีหยังอีสัน
เออ
เกี่ยวแต่หยัง
เอา
สาม
เกี่ยวตาหยาดิพ่อ
เขาบ่เอาเด้
เออ
เอายาว
อืมแม่นอีดีแล้วนั่นแม่งด้วย <laughs> เอาก็เมาถึงแต่พ่อ
ไม่แล้วดอกเขากูมาเนี่ย นี่มาไล่สวดอยู่เนี่ย
แล้วเว้ยนะยาย
บ่ ไล่หน้าสดผสม
<laughs> ชมหยัง
เขียวนาโน
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่ช่วยมาลงแขกนะคะ
เอออย่าสุมาเจียวซอยกัน
<laughs>
เห็นว่าเขาอีเขียวนาโนก็ได้
ป๊าดเกี่ยวจังสี่เกี่ยวผู้เดียว